ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 25 เดือนตุลาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน มัทธิวบทที่ 1 ข้อที่ 21 ถึงข้อที่ 23 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เธอจะประสูติบุตรชาย แล้วเจ้าจะเรียกนามของท่านว่า เยซู เพราะว่าท่านจะโปรดช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากความผิดบาปของเขาทั้งหลาย ทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งตรัสไว้โดยศาสดาพยากรณ์ว่า ดูเถิด หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และจะคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่า อิมมานูเอล ซึ่งแปลว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่ 2 ข้อที่ 28 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระองค์ได้ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทราบทางแห่งชีวิตแล้ว พระองค์ทรงโปรดให้ข้าพระองค์มีความยินดีเต็มเปี่ยมหน้าพระพักตร์ของพระองค์ อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราคือพระเจ้าผู้สถิตอยู่กับเจ้าตลอดมาและตลอดไป ลูกเอ๋ย อย่าให้ใจของเจ้าชินชาต่อความจริงข้อนี้ การสถิตอยู่ด้วยของเราจะเป็นที่มาของความชื่นชมยินดีของเจ้า ซึ่งไหลล้นอยู่เสมอและนำไปสู่ชีวิตที่บริบูรณ์ ลูกเอ๋ย จงให้นามของเราดังสะท้อนอยู่ในจิตใจของเจ้า เยซูพระผู้ช่วยให้รอดและอิมมานูเอล พระเจ้าสถิตกับเรา จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา แม้ในยามที่เจ้ายุ่งที่สุด จงทูลเราเกี่ยวกับทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้เจ้า ยินดีหรือทำให้เจ้าหงุดหงิด การฝึกที่จะทำเช่นนี้ในทุกๆวันจะช่วยให้เจ้าติดสนิทกับเราเสมอ ในขณะที่เราเดินไปบนหนทางแห่งชีวิตนี้ด้วยกัน อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
โอเมกา พระองค์ประทับอยู่ วันนี้พรุ่งนี้ตลอดเป็นนิจนิรันดร์อัลฟาโอเมกา พระนามพระเยซู พระองค์เป็นพระเจ้าเพียงแต่พระองค์เดียว อัลฟาโอเมกา พระองค์ประทับอยู่ วันนี้พรุ่งนี้ตลอดเป็นนิจนิรันดร์ อัลฟาโอเมกา พระนามพระเยซู